วันนี้พวกเรามานอนกันที่โรงแรม Amari Donmeaung Airport ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามของสนามบินดอนเมืองค่ะ ที่นี่สะดวกสบายมากค่ะ เนื่องจากว่ามีสะพานลอยเชื่อมต่อระหว่างสนามบินดอนเมืองกับโรงแรมค่ะ ซึ่งพวกเราจองมาเป็นห้อง deluxe เตียงแฝดนะคะ ซึ่งเป็นเตียงเดี่ยวสองเตียงติดกันค่ะ มาดูบรรยากาศภายในห้องนะคะ เนื่องจากว่าเราจองห้องนี้มาเมื่อ สอง เดือนที่แล้วค่ะ แล้วก็ห้อง Family นั้นเต็ม เราก็เลยต้องขอ Baby Cot ค่ะ โรงแรมอมารีนะคะ เป็นโรงแรมที่เก่าแล้วแหละ แต่ว่าผ้าห่มของใช้ทุกอย่างนะคะสะอาดสะอ้านและดูแลดีมากค่ะ เรามาดูภายในตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะมีไม้แขวนเสื้อ แล้วก็มีผ้าคลุมอาบน้ำ มีตู้เซฟ แล้วก็มีชั้นวางของ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งภายในห้องน้ำก็จะมีสบู่ยาสระผมเหมือนที่ทุกๆโรงแรมมีค่ะ แล้วก็จะมีเซตแปรงสีฟันและยาสีฟันอันเล็กๆให้ค่ะ ออกจากห้องน้ำมานะคะ ติดกันเลยตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้ มีกาต้มน้ำร้อนนะคะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตู้เย็นให้ค่ะ